เติมมาปรุงนะ
เอ้ยตู้เย็นนะ
สมเลย บ่ทันเลย ยามันสิออก ให้พี่ลาโค้งได้ปะ โทรหาคมสันก่อน
คือว่า
ลิ้นเราหลาย
คือว่าไล่ให้เบิ่งนะ
แก้วแล้วเราแพงพุ่น กินเราหลายแล้วเราก็จม สุกบ่ได้สุกบ่ได้หลายหลาย
เราบ่จมดอกแข่งอยู่หลายกินสองเที่ยได้ตัวเป็นบ่ล่ะ
คอยกินบ่ได้เลยสองเทื่อ
เอากินครึ่งนึงก็ถือไว้ก็ได้ตัว
แม่นรู้คันจังซั่น
แม่นบ่เลย
ถ้าแม่นนั่นกินลงไปแล้วอื่นแล้วก็กินน้ำก้นนี่บ่ได้
กินปุ๊บก็ถือไว้
ไปไปเอา
ใจค่ากับ
สิพอยังเอาอีกว่าติ
เออว่ายังเอาอีกตัว
ใส่บ่จาน
ไปไปเอา
เอาใส่หรอมั้ง
เขาเรียกว่าเบิ้ลได้แต่ห้ามขาดยังว่าอยู่
ต้มน้ำยังนี่
เอ๊ะ
น้ำนั่นละน้ำอะไรนั่น
มันเดือดร้อนมันไข่ลังไหม
ได้แล้วนี่
ลวนเนื้อก่อนก็ได้
อาจารย์มีจารย์เดือนส่วนเศร้าขึ้นเลยนะ
เนื้อเนื้อแบบเนื้อสะดุ้ง
ใส่เกลือหน่อยเนาะใส่แล้วบอกว่า
ใส่รสมันบ่ได้สดน้ำดอกเนื้อก็ได้มันบ่เข้มดอก
เพราะมัน
นะมันเป็นอะไรเสีย
มีตะแกรงเนาะ
เขาคือว่ากินเสืออยู่ยงคงกับพัน นะใส่เลย
อืม
สรุปแล้วนี่กินเสือกับกินโสม
ต้องตักน้ำมาใส่ก่อน เออ แล้วก็จังเอาลง อันนี้มันแบบเขาเอิ้นว่าตัวเนื้อ ตักน้ำมาใส่ คนเล่นก่อน เออ
ผ้าล้างบ่น่ะไข่ล้างผ้าบ่ผู้เฒ่า
ตัวเนื้อน้อยแล้วก็
ผ้าแล้วบ่
บึ้มลงแล้วก็ตัก
เสาทันบ่ดอกโผ
ท่านเขาขึ้นรถ ปงหอดหมอพอละ ขึ้นได้เลย นี่เนื้อสะดุ้ง
กินโป้งหมดแล้วมั้ง ดูรสชาติมันกินเหล้าขาววันนี้ก็ไม่กินก็ไม่กินดูมันได้นี่เจ้าก็ไปกิน
ผมบ่ทันที่เป็นแนวใหม่
ที่ตรงที่มันก็ดูไม่กินเหล้าไม่กินเหล้า ผมก็มา
ซุมบ่ทันก็สิยามแยงหน่อย <laughs> มันเป็นหยัง
อยู่บ่ไหว หุ่นหวยหุ่นหวย
ผู้เฒ่าบ่ยำมันแน่เราบ่ได้ยำ
หาใส่ก็บ่มีเนาะ
เราบ่สันผัดเราว่า
เราสิเป็นคนที่ยำยาก
หาใส่ก็มีหาใส่ก็บ่ได้
เราก็สิอาจกินได้อยู่แต่ว่าอาจสิทรมานนะ <laughs> มันบ่ย่อยเองนะความหมาย
ระบบบ่
ระบบนี่ ท้องอืดมายามกลางคืนนี่มันหา
ได้กินเบิ่งปลาดู ปลาตัวนั้น
เอาไปไปกิน
ปลาตัวนั้นมันใกล้เลยเด้
ผู้เฒ่าผู้เฒ่ามานี่ ทุกทุกทุก
ทุกแล้วบ่
โอ้ทุกแล้ว
หน้าผู้เฒ่า
ตัวนี้
ทุกแท้
ผู้เฒ่าว่าถนัดดิ
หาได้ข้าว
มีเลือดพร้อมตัวนี้
นี่
หาได้ข้าว
สุกเล็กกว่า
รอดตัวก่อน
ให้มันตกตะกอนลงไปแล้วก็เสือ
เอาสารสมมาใส่
ทันที
สารสมมาใส่
บ่มีเออ
เอ้ย
บ่สาธิตกันกินน้ำมันบ่
เฮ้ยกินครับ
สาธิตกันกินน้ำเด้อครับม่วน
น้ำบ่เติมน้ำบ่
สี่
ขอกินน้ำจะให้เขายังอยากเขียนเขียนอยู่ไป
เออแม่น
ต้มมันไม่ยังดอก
อืม
เอาคุยบ่า
จิ้ม ซอยบ่ค่า
ตามเลยครับกินแล้วเขาเบียด
เหนียวแล้วไม่สนทะเล
แม่นบ่
ไม่สนเมืองนอก
แต่ว่ามันอัน
สนทะเล
แต่ว่ามันแม่นบ่ ลวกตัวมันสิฮู้ทันทีเลยว่ามันสิเป็นเนื้อหยังเนื้อหยังบ่ แม่นบ่ถ้าลวกเสร็จมันสิรู้จักเลยว่าเป็นเนื้อหยังเนื้อหยัง กินกินมัน
ก็เห็นดีป่ะ
กินออกทันทีเลยวะกินกินเห็นชัดชัดชัดเลย
อืม อืมกินก่อน
กูแม่คนร้ายเลยก็เป็นงานดอกนี่คนร้ายเลย
กำลังพอดีนี่กำลังกินแซ่บ
แจ้งเบาไหม คล้ายๆไม่เปลี่ยนบ่เออไม่เปลี่ยนบ้านเขา
ผมบ่บาดว่าจังเก่าๆอยู่
อืม
กำลังเลย
ยังบาดนี่เนี่ย ยาห้า
เขย่าเขย่าไม่บาด
ยาห้า
อิหยังน่ะแดงๆน่ะ
น้ำแดง
แดงดิเดี๋ยวไป
ให้เจ็บ
ให้ลุงสันเบิ่งไง
อ่ะ ให้เจ็บ เขามาอ่านตุ้มมุมกันมั้ง โอ้
อืม
แล้วแต่
มึงว่ากินอยู่คนที่เดินมึงนั่งนั่งกินเดินผู้เดียวเจ้า
แล้วแต่ เออ สี่หมื่นเลย โคตรดีเลยว่าตกแตน
สองอย่างก็
ข่อยว่าปิดจอบปุ่นอะไร อ่ะ แต่ว่าได้ปิดจอบ จบเดียวทหารลงทีเดียวเขาไว้งายวันที่มา
เหลือได้หน่อยที่เขาเด้อสุดเด้อ
วิถีชาวบ้านมันเรียกวิถีชาววิถีชาวบ้าน
อืม
อืม
เฮ็ดให้นะ
หน่อยกินเขาไปโรงเรียนเขา
เออ
มีสีเงินอ๋อมืออื่นน่ะบอกเพื่อนแต่พากันจำไข่นั่นล่ะ อีหลี
พอดีแล้วปะ
บ่ถึง
บ้านเฮาสู้แม่งเลย
อีหลี บ่ฮอดอาทิตย์หนึงดอก มันจำไข่คือเก่าน่ะ
อืม
จำ
คือเก่า
เขาสูตรเราเขาสูตรเก่าก่อนบ่
แบะแบะแบะ
เกินอาทิตย์หนึงดอก
รถไอ้ยัง
ไอ้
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 มันเพิ่นเจ้าของสิได้ ห่อข้าวมากิน
ใครอยู่บ่ได้เขากองน้ำมูเหยาข่อยเด้อ
แล้วล่ะผู้ใดท้ายกล้องแค่รูป
เหยาข่อยเด้อให้มา
โอ้ยอยู่ไกลดูมันต้องเข้ามาใกล้ๆ
เอาเข้ากล่องก่อน
เหยาข่อยเด้อเหยาข่อยเด้อ
เอ้าว่าสิบ่เห็นคนรอเด้
อืม
ให้จิบป่ะ
อืม เหยาข่อยยังวะ
เออเขาเลย
บ่มักกล้องตินี่บ่มักกล้องยังบ่
ยังไม่ได้ถ่ายข่อยข่อยว่ามากล้องยังวะข่อย
ภาพกิน
ไอ้บ่มักกล้อง
บ่มากล้อง
โอ้ยอยากทำดีเพราะอย่างนี้มันยุ่งกูเลย
ข่อยว่ามากล้องยังวะข่อย
อ่ะเดี๋ยว
ว่าอย่าถ่าย
กูดีแล้ว
บอกเลยว่าอย่าถ่ายอย่าถ่าย
อย่าทายอย่าทาย
ท่านถ่ายมันนี่แอปโหลดเด้
ขาดแอบมันยังดอก
เออครับ
มาที่ละ บัตร
โอ้ยของโรงเรียนลูก
ไม่ย่านดอกตัวเด้อ มาที่แหละ อ่ะ